สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นตอนที่ 5 นะครับ ของเกม Limbo บน iOS ครับ ก็จะเป็นเกมที่เราเล่นเป็นเด็กผู้ชายเหมือนเดิมครับ ตัวดำๆตาขาวๆ ตามหาน้องสาวของเราในที่ที่เราก็ไม่ทราบครับว่าที่นี่ที่ไหนครับ เรามาติดตามตอนต่อไปด้วยกันเลยครับ เริ่มเลยครับ ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ ครั้งที่แล้ว ลุงหนูยัง หาทางไม่ได้ เวลาวิ่งก็จะมีฝุ่นตลบนะครับ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ลงกระโดดไปทางนี้จะมีอะไรไหม แล้วยังไง เราก็ต้องรีบลง ลงสิ ลงเร็วๆ ทันไหม ตายเลย ถ้าเรา กระโดดตรงนี้ไม่มีอะไร ถ้าเราลงบันไดใช่ไหมครับ ลงบันไดมา เรากระโดดดึงเชือกตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก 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 แล้ว เราก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเรามี ไอ้ หินหรือเหล็กก้อนแรกบางทางเราอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อ แต่จะค่อยๆลง อันนี้จะลงช้ากว่า โอ้ก็ไม่น่าทัน ถ้าเราดึงรถคันนี้มา จะช่วยอะไรได้ จะช่วยอะไรได้บ้าง ไหม จะช่วยอะไรได้ไหม เดี๋ยวขึ้นสิ เราลองดึงมาแล้วยังไง มันไปต่อไม่ได้ แล้วรถนี่ต้องมีอะไรสักอย่าง ถ้าเราดันไป ก็ไม่ไป ถ้าเรามาไว้อยู่ตรงนี้ มันจะช่วยทำเวลาตอนที่เราปีนขึ้นไปดึง เชือกของอันแรกไหม ไม่เกี่ยว ดูสิ จะทำให้รถไปไหม ไม่ไป เอาละ เอาเฮ้ย อย่าล่วงสิ อึ๊บ แล้วไง แล้วยังไง ไปทางนี้ เชือกมันห้อยมาถึงข้างล่างได้ แล้วเราจะทันไหมอะ ลองดู ทันไหม เฮ้ย เร็วๆสิ เฮ้ย ไม่ทันแล้ว เรากระโดดลงมาเลยได้ไหม เฮ้ย เร็วๆสิ โอ้ ไม่ทัน อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมรถต้องอยู่ตรงนี้ เพราะเพื่อเราจะได้กระโดดเกาะเชือก โอเค โห แต่ต้องทำต่อทันต่อเวลามากเลย สุดที่ยัง อึ๊บ โอเค อัพ ไม่ทัน ยากมากเลยครับ สู้ต่อไป ต้อง ทำให้ทัน กับเวลา อึ๊บ โอเค ทันไหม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  yes จะเจออะไรอีกนะอุปสรรคต่อไป ฮะ อะไรอีกเนี่ย ตัวอะไร นี่คืออะไร จะมางับเราไหม จะมางับเราไหมฮะ อะไรตุกตุก นั่นไง คืออะไร เอาเรากลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เอา เรากลายเป็นซอมบี้ เรากลายเป็นซอมบี้ อ่ะ ไปเรื่อยเลยอ่ะมั่วแล้วอ่ะ เอาเฮ้ย กลับทำไม่ไปทางนู้น กลับไม่ได้มาตก หรือว่าเราจะต้อง ไปให้พวกข้างบนนั่น กินหัวเรา ลองดู เราคงจะต้องกระโดดให้พวกนั้นมากินเอาไว้นี่ออกไป แล้วก็กระโดด เออ แค่นั้นแหละ เฮ้ย ยากจังเลยนะครับแต่ละอัน โห มาที่ไหนแล้วเนี่ย สวิตช์อะไรอีก ฮะ จะหนีบอะไรเราอีกเนี่ย อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ จะมาหนีบอะไรเราอีกไหม กระโดดขึ้นได้ไหม ไม่มีอะไร สวิตช์นี้ไว้ทำอะไร สวิตช์ไว้ทำอะไร ค้างไว้มีอะไรไหม ไปไง สวยละ ไปไม่ได้ละ เอาละสิ ไปไงอะ เสร็จแล้วสิเนี่ย ไปยังไงเอ่ย หล่นมาใส่หัวอะไรอีกไหม แล้วยังไง เอาแล้วสิ โอ้ ไปได้แล้วมั้ง อ้าว ต้องไปเปิดสวิตช์ไหม โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น เอาแล้ว ฝนตกหนักแล้ว ด่านจะเปิดหรือยัง คืออะไร ต้องเติมน้ำให้สูงขึ้น อ๋อ ตาย คนคิดเกมก็เข้าใจคิดเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้ำมีหมดด้วย น้ำขึ้นได้อีกไหม อ๋อ อยู่ใกล้ไปฉะนั้นเราลงมาก่อน ให้น้ำหมดก่อน แล้วก็ให้ ไอ้ท่อนตรงนี้อยู่ตรงกลางหน่อย เราจะได้กระโดดข้ามได้ เราดึงไปก่อน ตอนนี้เรายังดึงได้ เอาประมาณนี้ โอเค เรากระโดดถึงไหม เอาละ เดี๋ยวเราน่าจะ ขึ้นได้ละ โอ้โห คนคิดเกมนี่เก่งนะครับ เอาละไป อึ๊บ น้อยไปหน่อย มันต้องมาทางนี้เยอะๆ โอเค ขอให้ผ่านทีเถอะ คราวนี้ ต่อไปเราจะเจออะไรอีก เสียงอะไร เสียงอะไร อะไรอีกเนี่ย น้ำมัน คราวนี้เราจะมาอยู่ในร่มแล้วเหรอ สไลด์ไปไหนเนี่ย แล้วยังไง แล้วไปไหนต่อ แล้วไปไหนต่อ <laughs> ไปไหนต่อครับท่านผู้ชม อ๋อโอเค มีอะไรอยู่ข้างบน มีตัวอะไรรออยู่ กระโดดข้ามไปกัน โอ้โหเสียงน้ำ ไปทางไหนต่อ เอ้ยอย่าเพิ่งลงมาลูก นี่คืออะไร เอ้ย <laughs> แม่เจ้า เอ้ยไม่ต้องขึ้นแล้ว พอเปิดปุ๊บ คือ น้ำมันจะขึ้นมาถึงไหนเนี่ย ขึ้นมาถึงไหนเนี่ย เอาเฮ้ย แม่เจ้า แล้วเราจะยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปสำรวจข้างบนก่อน มันท่วมมาจนถึงตรงนี้แล้วเราจะไปอ๋อนี่คืออะไร แล้วมันจะดันน้ำเราขึ้นไปถึงข้างบนนะเปล่า หรือว่าไอ้เหล็กแหลมๆข้างบน มันจะลงมาตัดคอเรา เอ๊ะ ตรงนี้เดี๋ยวนะขอดูนิดหนึ่งครับ อ่ะขอดันไป เมื่อกี้จำไม่ได้ละ ไป คือ <laughs> อ่ะแล้วมันจะดันเราขึ้นไปไหม จะดันเราขึ้นไปไหมดันขึ้นไหม โอ้ยตายละ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราต้องปล่อยให้น้ำไหลลง ถ้าปล่อยให้น้ำไหลลงจะเป็นไง ตอนท่าปีนน่ารักเนี่ย ขึ้นถึงไหม เธอ เอ๊ะแล้วเราจะยังไงเนี่ยเดี๋ยว มันมีอะไรให้ นอกจากตรงนี้มีอะไรอีกไหม อ๋อนี่ไงกล่อง กล่องนี้มีไว้ทำไมอ่ะ หรือว่าเพื่อให้ กล่องนี้มัน ลอยขึ้นไปเราจะได้กระโดดได้ใช่ไหม การผจญภัยของหนูน้อยตัวดำตาขาวเนี่ยนะครับ กล่องนี้จะได้ขึ้นไปได้ อีกนิดนึงโอเค โอเค เดี๋ยวไม่ผ่านอีกโอเค เดี๋ยว ตั้งหลักดีๆ <laughs> ขึ้นแล้ว กล่องมาแล้ว อย่าจมนะ เร็วๆเดี๋ยวเจอไอ้เหล็ก ดีอะไร โอ้ยจะมีตรงนี้อีก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย ยังไงเนี่ย เวรกรรม แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย โอเค โอ้ยยังกับเล่นมาริโอเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้ว นี่คืออะไร ฮะอะไรข้างล่างน้ำมาอีกแล้วเหรอ ไปยังไงต่อ น้ำมาแล้ว อยู่นี่แหละ เราคงดันอันนี้ขึ้นดันขึ้นมา ดันไหม เอาทำไมไม่ดันน่ะ เอา แม่เจ้า บุมบุมบุม บุมบุมเอาใหม่ ลุงหนูว่าน่าจะเป็นลูกโป่งครับ พอหลุดมาแล้วเราต้องรีบปล่อยไปเลย ต้องรีบปิดแน่ๆเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ทันแล้วบุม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  ประมาณนี้แหละ แต่ต้องแข่งกับเวลา เฮ้ย ขึ้นมาเร็วๆดิใจร้อน เอ้ย จะกระโดดไปไหนเนี่ย ลุงหนูเนี่ย เอ้ย มาเร็วๆ ไปเลยไปเลยไปเลย เร็ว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  ลูกโป่งอยู่ไหน นี่ไง นี่ไงเราลอยมาแล้ว โอ้อย่าพลาดนะพลาดนะบุ้มบุ้มปะ อ่ะมีไฟส่องสปอตไลท์ทำไมแต่นะ โอ้ย มีอะไรกะ สวิตช์อะไรกะ น้ำมาอีกแล้ว ครับก็ สำหรับ Limbo ตอนนี้เท่านี้ก่อนไหมครับ เหนื่อย <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้ครับลุงหนูนั่งไม่ตรงกล้องแล้วลุ้นมาก ตื่นเต้นมากครับ ก็แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปอื่นๆนะครับยังไงฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับติดตามคลิปนี้มาครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปอื่นๆคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ลุงหนูหมดแรงครับวันนี้